สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ไฮไลท์ข่าวเด่นสปินเพชรภูมินะคะ พบกับดิฉัน จันทิพย์พวงน้อย รับหน้าที่พาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่น ฉบับวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ฉบับนี้มีข่าวใดน่าสนใจ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ หอการค้าจังหวัดเพชรบุรีคว้ารางวัลหอการค้ายอดเยี่ยม ประจำปี 2566 ของหอการค้าไทย ที่พิจารณาจากผลงานของหอการค้าทั่วประเทศ ตลอดรอบปีที่ผ่านมา นายพันทัศน์ หิรัญจิระวงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบุรีเผย เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดเพชรบุรี จะนำคณะไปรับมอบรางวัล ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่ไบเทคบางนากรุงเทพ โจรใจบาป ย่องขึ้นกุฏิวัดหนองโรงอำเภอท่ายาง ทุบกุญแจห้องแล้วเข้าไปรื้อค้นขโมยเงินสดพระจากย่าม เจ้าอาวาสเผย ก่อนหน้านี้ก็ถูกขโมยไตรจีวร ผ้าอาบน้ำฝนกว่า 200 ชุด อีกราย โจรปีนรั้วร้านก๋วยเตี๋ยวตาวีเจดีแดง ขโมยเงินพุ่มกฐิน เจ้าของร้านเผยโดนมา 3 ครั้งแล้ว ยังจับไม่ได้ พระราชนิเวศมฤคทายวันอำเภอชะอำจัดกิจกรรมระดมทุนครั้งใหญ่ เปิดรับสมัครสมาชิกตลอดชีพ บูรณูปถัมภ์และชวนชมละครพูดคำฉัน เรื่องมัทนพาธา บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รายได้สมทบฟื้นฟูบูรณะพระราชนิเวศ พบคุณตาทวด5แผ่นดิน อายุ 102 ปี ร่างกายยังแข็งแรง ขยันทำไม้กวาดจากทางมะพร้าวขาย และเป็นหมอพื้นบ้าน เผยเคล็ดลับอายุยืน ใช้ธรรมะดำรงชีวิต จิตใจผ่องใส ไม่เคยปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ย จัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้ เนื่องในโอกาสโรงเรียนครบรอบ 100 ปี กำหนดงบประมาณสร้าง 20 ล้านบาท เป็นอาคารรูปทรงทันสมัย ให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพนักเรียน เตรียมทอดผ้าป่าการกุศล 20 มกราคมนี้ พร้อมระดมทุนบริจาคจัดสร้างเพื่ออนาคตเยาวชน ชาวตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำ รุกคืบ ร้องศูนย์ดำรงธรรมจัดการกลิ่นขี้หมู เหม็นสุดจะทน ฝนตกกลิ่นยิ่งแรง ปศุสัตว์สั่งฟาร์มหมูแก้ปัญหาไม่ถูกจุด กลิ่นยังโชยฟุ้งกระจายแสบจมูก ขอให้หน่วยงานเกี่ยวข้อง เร่งตรวจสอบใบอนุญาต แก้ไม่ได้ขอให้ยกเลิกกิจการ คลิกหน้าในอ่าน สกู๊ปพิเศษหน้า 3 อาจารย์บุญรัตน์อภิชาติไตรสอนรองประธานคณะกรรมการฝ่ายการต่างประเทศ สภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ วิเคราะห์สงครามครั้งรุนแรง ระหว่างฮามาสกับอิสราเอล สื่อตะวันตกเสี้ยมให้เป็นสงครามโลก ไทยต้องวางตัวเป็นกลาง และอ่านรายงานพิเศษ นายกิติพงศ์ประภัสทอง ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มองทิศทางการท่องเที่ยวชะอำหัวหิน และภูมิภาคภาคกลางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไปยังภูมิภาคต่างๆ อย่างมีนัยยะสำคัญ บทความธุรกิจเศรษฐกิจ พาไปศึกษาเรื่องราวดีๆ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพชรบุรี จับมือพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี เปิดนโยบายท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ส่งเสริมสินค้า GL สินค้า BCG ออนไลน์ ก่อนชวนไปร่วมกิจกรรมชมรมผู้เลี้ยงกุ้งเพชรบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จัดงานวันกุ้งเพชรบุรี ปรับลดต้นทุน ฝ่าวิกฤต เพิ่มผลผลิตกุ้ง และชวนไปชิมช็อปแบบรักโลก ในกิจกรรมเปิดเทศกาลเที่ยวแก่งกระจาน ที่แก่งกระจาน อีโคมาร์เก็ต จากนั้นพาไปอ่านบทวิเคราะห์จากคอลัมน์จับตาสถานการณ์เศรษฐกิจ ว่าที่ร้อยเอกจิตศรีราชรานนท์กรรมการกิตติมศักดิ์หอการค้าไทย วิพากษ์ข้อคิดจากการไปทัวร์ญี่ปุ่น ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี คอลัมน์ Lead Life อ่านเรื่องราวของครูดวงรัตน์พานศรีผู้สานต่อลมหายใจหุ่นกระบอก สืบทอดการแสดงจากแม่ประนอมอินเนตร และพาไปชมกิจกรรมดีๆ สภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี จัดงานส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านพลังการมีส่วนร่วม ในคอลัมน์ Art Life คอลัมน์เพชรภูมิวาไรตี้ฉบับนี้ พาไปศึกษาเรื่องราวประวัติภูมิหลังของพ่อแช่สู่สยามประเทศ หนึ่งในของดีเมืองเพชรบุรี ปิดท้ายด้วยคอลัมน์เพชรภูมิพระเครื่องฉบับนี้ พาไปศึกษาส่องเหรียญพระพรหมวชิรคุณ หลวงพ่อเอื้อม เจ้าอาวาสวัดสนามพรามจังหวัดเพชรบุรี และศึกษาส่องเหรียญพระเครื่อง วัตถุมงคลมากมาย ในคอลัมน์นักเลงพระเครื่องเพชรภูมิ ครบถ้วนทุกสถานการณ์ ติดตามอ่านข่าว บทความ สารคดี และบทวิเคราะห์เจาะลึก ได้ในหนังสือพิมพ์เพชรภูมิ ฉบับวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ได้แล้วตามร้านขายหนังสือ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และติดตามข่าวด่วนทาง Facebook Fanpage เพชรภูมิ ฮอตนิวส์ www.petchbum.com และ YouTube เพชรภูมิ Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ